ตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปล่องใต้กัน ไปล่องใต้ไปถึงปัตตานี ไปเพื่ออะไรไปรู้จักใคร ผมแนะนำท่านผู้ชมเลยครับ ยะอาลีครับ สวัสดียะ
สวัสดีค่ะพี่สบายดีหรือเปล่าคะ
สบายดีครับ สบายดี ตอนนี้ทำอะไรยะ
ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะก็เราก็อยู่บ้านนะคะ
เออ อ่าฮะ
<laughs> วันนี้นัดเพื่อนหลายๆคนนะคะมาทอดข้าวเกรียบ
อ๋อโชว์เลย
ที่ เดี๋ยวดูหัวข้าวเกรียบก่อนว่าเป็นยังไงแบบนี้นะคะ
อ่ะเอ้าอะไรเนี่ยหัวเขาเกรียบเหรอ
ไม่ใช่ข้าวเกรียบแบบแผ่นๆนะคะอันนี้ยังสด
เขาเกรียบเหรอเขา
ๆเป็นข้าวข้าวเกรียบ
ทอด
สดๆแล้วก็เอามาทอดอาหั่นนะคะหั่นก่อนแล้วก็ค่อยทอด
ทอดกรอบ อ๋อ มียี่ห้อ
อ่าถ้าหั่นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
เป็นแผ่นๆเป็นแผ่นๆแล้วก็ไปทอด
อืม ไส้กรอกอ่ะ
เขาเรียกหัวข้าวเกรียบ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ข้าวเกรียบ
ก็คือจะเป็นแบบปลาผสมกับแป้งนะคะ
โอ้
อันนี้จะเป็นของสายบุรีนะเดี๋ยว
อ๋อ
อ่าเป็นของจังหวัดเอ่ออำเภอสายบุรีนะคะ
อ๋อโอเค
เนี่ยเนี่ยเจ้าของเจ้าของโลโก้นะคะ
ค่ะเจ้าของชื่อเจ๊เหรียงนะ ถ้าสมมติว่าสนใจนะ
ชื่อเจ๊เหลียงเอ่อ
จะเป็น ก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สามก้อนด้วยกันนะคะ
มีสามก้อนนะ
อ๋อ
อิ่มเลยค่ะ
คะ
หกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ
อืม วันนี้ข้าวเกรียบ
นี่นะคะจะเป็นข้าวเกรียบนะ แล้วก็นี่พอเราหั่นมาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนเนาะ แล้วก็เอาข้าวเกรียบทอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนแป๊บนึงนะคะ
อืม
นี่นะคะ ข้าวเกรียบนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะ ข้าวเกรียบที่ทำมาจากปลานะคะ จากสายบุรีเลยค่ะ
อืม
จะเป็นการนำปลากับ
โอ้
ปลากับแป้งแป้งอะไรคะแป้งมัน
แป้งผสมกัน ก็จะเป็นแป้งที่เขาทำสูตรของเขาอะค่ะ
เหมือน มันเหมือนไส้กรอกอ่ะ
อ๋อเป็นแป้ง
ผสมกันเนาะ
อ๋อผสมกับแป้งเหรอ
ถ้าใช้
ใช่ค่ะ
ใส่เกลือใส่น้ำตาล
อ่า
แล้วก็จะปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้
อ่า
อืม
อ่
อ่าก้อ
เอาไปต้ม
า
นๆอย่างนี้เสร็จปั๊บ
ก่อน
แล้วก็เอาไปต้ม เสร็จแล้วก็พอเราจะกินแล้วก็เอามาหั่นอย่างนี้
อ่า
แล้วก็เอามาทอดนะคะ
บอกสูตรหน่อยบอกสูตรหน่อยยะบอกสูตรหน่อย
ขั้นตอนการ
สูตรเลย
อ๋อ อันนี้สูตรเป็นสูตรเฉพาะของชาวบ้านค่ะ อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าก็จะมีส่วนผสมในเรื่องของปล่า
ใช ปลากับแป้งเนาะที่เป็น
แป้งแล้วก็ใส่เกลือน้ำตาล
อ่า
ที่เป็นวัตถุดิบหลักก็คือจะเป็นปลา
อืมแต่ว่าแป้งเขาเป็นสูตรของเขานะคะ
อ่าฮะ
โอเคค่ะ
เออคือคือหลักสูตรของใครของมันมันมีหลายเจ้า
อ๋อสูตร
ตอนนี้นะคะ
สูตรใครก็สูตรใครสิ <laughs>
ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทอดอย่างนี้
ต้องให้น้ำมันร้อนก่อนใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวก็ทอด
ใช่ค่ะ ให้น้ำมันร้อนก่อน แล้วก็นำข้าวเกรียบลงไปนะคะ แล้วก็ทอด
อืม
อย่างนี้เลยค่ะ
อืมเอ้ยกลิ่นหอมมาถึงนี่เลยอ่ะ
อยากกินทานใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
เออ เราใช้อะไรนะใช้ปลาหรือใช้อะไรนะเมื่อกี้ไปลืมไปแล้วปลาใช่ไหมปลาใช่ไหม
ค่ะ
ปลาปลาทู
เขาใช้ปลาทูค่ะปลาทูค่ะ
อ๋อ อ๋อใช้ปลาทูใช้ปลาทูระวังไหม้นะ
ไม่หมด
<laughs> เออ อ๋อแป๊บเดียวนี่ก็สุกแล้ว
เออ
อ่า
แล้ว ทอดได้แค่นี้
เนี่ยค่ะก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะนี่เรามาดูที่สว่างกันนะคะ
อ๋อแล้วเวลารับประทานล่ะทำยังไง
ค่ะ ค่ะถ้ารับประทานคือบางคนนะคะก็จะชอบเป็นรสชาติ original นะคะก็จะทอดแบบสดๆเลยเนาะไม่ต้องแบบมีน้ำจิ้มก็อร่อยค่ะถ้าเป็นเจ้านี้เนาะมันจะดูในแต่ละเจ้าด้วยค่ะ
มี เอ้าเหรอ อืมคุยเลยเชียว
ยังไงใช่ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเป็นแบบเจ้านี้นะก็สามารถกินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มได้เลยค่ะพี่ก็สามารถกินได้เลยจะแบบหอมจะแบบหอมปลาหน่อยๆอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะอร่อยมากค่ะพี่
อื ม ถ้า ถ้าน้ำจิ้มเขาใช้น้ำจิ้มอะไรถ้าถ้า
เราจะต้องกินร้อนๆนะถ้ากินร้อนๆเนี่ยก็จะเพิ่มความอร่อยเพิ่มมากขึ้นค่ะแต่ว่าสำหรับบางคนนะคะก็จะชอบทานกับน้ำจิ้มเนี่ยเราก็สามารถเลือกน้ำจิ้มได้ค่ะ
อ่า น้ำจิ้มอะไร
ของเราวันนี้เรากินน้ำจิ้มแม่ประนอมค่ะเป็นน้ำจิ้มไก่ธรรมดาค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะค่ะ
โอเค
อ่า
แล้วขายยังไงเวลาขายอ่ะ
ทั้งหมดในซองนี้ก็คือจะมีอยู่สามก้อนค่ะถุงหนึ่งนี้จะมีอยู่ประมาณเก้าร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะเกือบหนึ่งกิโลเลยค่ะพี่แต่ว่าราคาเพียงหกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ
อ่า อ๋อสามก้อนหกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาท ใช่จะเป็นสองก้อนใช่ค่ะ
น้ำหนักประมาณสักเท่าไหร่น้ำหนักประมาณสักเท่าไหร่
หกสิบเก้าบาทค่ะ ประมาณเกือบหนึ่งกิโลค่ะเก้าร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะสามารถกินได้หลายครั้งค่ะถ้าสมมุติว่าอยู่ข้างนอกนะคะโดยที่เราไม่ใส่ตู้เย็นเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณอ่าหนึ่งสัปดาห์ค่ะเพราะว่าเราซีลไปอย่างดีนะคะเขาเขาซีลมาให้อย่างดีนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราวางไว้ในตู้เย็นเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนเลยค่ะก็สามารถทานได้ใช่แต่ว่าสำหรับอ่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะก็ถุงหนึ่งนี้ก็กินครั้งเดียวหมดค่ะเพราะว่ามันอร่อยมากกินเพลินมากค่ะ
อืม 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 อ๋อ
<laughs> ค่ะการันตีเลยค่ะเจ้านี้ค่ะค่ะ
<laughs> เออน่าทานน่าทานแล้วสั่งยังไงออนไลน์แนะนำหน่อยเอามา
ค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปในเพจนะคะเพจคือโป๊ะเจ๊เหรียงพิมพ์ตามนี้เลยค่ะนี
โป๊ะเชะนะ
่ แม่ค้าเนี่ยจะว่างต่อตลอดเลยสำหรับในเพจกระโป๊ะเจ๊เหรียงนะคะจะไม่ได้มีแค่สินค้าชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะ
อ่า
จะมีหลายๆชิ้นเลยมีเครื่องข้าวยำกระโป๊ะทรงเครื่อง
โอ
สต้ออ่าลูกหยีกวนส้มแขกมีแบบเป็นอาหารบ้านบ้านๆนะคะที่สามารถที่จะส่งอ้อกต่างจังหวัดได้ใช่
อ๋อ โอ ยน่าทานหลายๆอย่างเลย
เขาก็จะรวบรวมค่ะอาหารพื้นบ้านนะคะที่อยู่ในปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ย
อ่า อ่า
ไว้ในเพจเขาเลยค่ะเพื่อให้คนต่างจังหวัดเนี่ยรู้จักแล้วก็สามารถสั่งซื้อไปกินกันได้ค่ะ
อ่า อ๋อ โอเค
อืม
โอเคเอาขอบคุณมากเลยสำหรับอาหารแนะนำวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีนะฮะได้รู้จักกับเพื่อนที่ทางภาคใต้อยู่ถึงปัตตานีนู่นไม่ได้เจอกันนานเลยก็นำสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยยังไงถ้ามีสิ่งดีๆอะไรแบบนี้เราก็จะนำมาฝากกันต่อไปนะครับ